สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็น deck burning knuckles นะครับ ตอนนี้เริ่มก่อนนะ มือแรกครับ มีเป็นแม็กซี่นะ มีอัปเปอร์คัตด้วย แล้วก็เป็นพี่เลี้ยงสุดแข็งแกร่งของเรานะ แล้วก็มีชี้ดาบครับ แล้วก็มีไหล้วงนะ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยเดี๋ยวใช้ไหล้วงก่อนนะ รออุลาครับ อัปเปอร์คัตจะได้ใช้ได้แบบราบรื่นนะ ก็เดี๋ยวเริ่มเลย ไม่หนึ่งครับ ไหล้วงนะหกใบ ก็เอาพวกเทียบไม่ค่อยจะได้ใช้แหละเพราะว่าคู่นี้มันไม่ค่อยได้ใช้ใช่ปะล่ะ แล้วก็พวกนี้ใส่มาสองตัวอยู่นะ ก็หกใบครับ เปิดเลย ไม่โดนอะไรนะ เปิดใบแรกได้เป็นพี่เลี้ยงครับดีดีโค อิมเปอร์ แล้วก็เป็นโปรโมเตอร์กับแม็กซี่ครับ แล้วก็เป็นอัปเปอร์คัตนะ ตรงนี้เรามีของพอเล่นอยู่แล้วครับ เพราะงั้นเอาเป็นอิมเปอร์ดีกว่านะ เพราะเรา set board สำเร็จปุ๊บเนี่ย มันจะมีสอง negate ใช่ไหมล่ะ ก็เป็นเฟรมเวลเคาน์เตอร์กับอัพไอคอร์สเคาน์เตอร์ แล้วก็มีอิมเปอร์ด้วยเป็นสาม negate นะ แล้วก็แม็กซี่อะไรอย่างนี้ ก็ตรงนี้เดี๋ยวเราเริ่มเลย ลงไปพี่เลี้ยงครับ พี่เลี้ยงให้สิทธิ์ normal ซ้ำนะ ก็ลงไปอัปเปอร์คัตครับ อัปเปอร์คัต search กับดักขึ้นมาเป็นเฟรมเวลเคาน์เตอร์ แล้วก็อีกทีต่อครับเป็นคิงดัมซี่ ดัมซี่ลงครับ search เป็นคอร์สเคาน์เตอร์ขึ้นมา แล้วก็เซตสี่ครับเป็น control นะ ก็เป็นหนึ่งตัวครับการเล็ง แล้วก็มีอิมเปอร์หนึ่งใบ ลงช่องเพนดูลัมนะเผื่อฟุก แล้วก็เป็นเฟรมเวลเคาน์เตอร์ครับในเกมไว้กับดักคอร์สเคาน์เตอร์ในเกมเฟกมอน แล้วก็เป็นชี้ดาบครับ แล้วมีแม็กซี่ด้วยนะพันเลยเทยแฟครับ ก็เหมือนเดิมนะ draw phase ครับ ถอดหนึ่งไส้เพื่อการเล็งครับ ถอดเป็นอัปเปอร์คัตนะทำให้ไอ้นี่ใช้ได้เฟเวลเคาน์เตอร์ โอ้ฮันเดอร์โบนะ ช่วงนี้แบบคนใช้เยอะมากๆนะฮันเดอร์โบอ่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกันเขาว่าแก้อะไร เพราะที่มีคนบอกว่าแก้คาชาเงี้ย มันก็ดูไม่ค่อยจะแก้ได้หรือเปล่า เพราะว่าคาชามันมีการทำลาย แต่ว่าอาจจะเก่งก็ได้แต่ว่ามันแก้นี่ได้ด้วยไง แก้คิเมราได้ด้วย เพราะคิเมราโดนปุ๊บก็ระเบิดหายหมดเลย อะไรมานี้ ก็เรามีเป็นเฟรมเวลครับ เท่ากับบังคับใช้แหละ แล้วก็ใช้ใช้ไปเถอะ ใช้เลย จีมูครับ ในเกตเวกับดักหนึ่งที ถ้าโดนฮาร์ปีอีกนะน่าจะหาเต็ม แต่ว่าตามหลักมันต้องฮาร์ปีก่อนหรือเปล่า ถ้ามีฮาร์ปีกับทันเดอร์โบอะไรเงี้ย โอ้แม่มดครับ ทิ้งคาชานะ เป็นแม่มดคาชาครับ ทิ้งเวสเปรย์ครับ ลงแม่มด แม่มดเลย เฮ้ย เรามีคอเคาน์เตอร์ครับ ทำลายทิ้งเลยนะ เพราะถ้าเกิดเราใช้อิมเปอร์ครับ พลังมันจะสองพันห้าใช่ไหมล่ะ มันจะตีแดมซี่เราระเบิดได้ เพราะงั้นก็ใช้เป็นคอเคาน์เตอร์ครับ ระเบิดทิ้งเลย รีซบเลย ระเบิดทิ้งครับในเกมทำลาย แล้วก็ออกเป็นเจเนอเรลครับสองแปดนะ แล้วก็ตรงนี้ครับ ต่อให้เขาลงเป็นคาชามาเงี้ย ถ้าเป็นพวกเฟเรียมันก็จะสู้เราไม่ได้นะ เพราะเฟเรียตีปุ๊บ มันจะรีมูฟไม่ได้ครับ เพราะว่าคิงเดมซี่เราช่วยเราไว้อยู่ ตรงนี้พอจะเดาได้ครับได้เขาเป็นแม่มดกับคาชาใช่ไหมมีแม็กซี่ครับปาเลยนะ ถ้าเกิดเขาสเปรย์พวกคาชามาเราได้จั่วมาเล่นต่อได้อะไรอย่างนี้ อ๋อไม่ได้ต่อครับเซตสองแล้วผ่านเลยนะ เข้า turn จัว จั่วพี่เลี้ยงนะพี่เลี้ยงก็พอได้อยู่แหละ เพราะมันโยนเอาไว้ใน gauge การโจมตีได้นะ ไปให้เลยครับก็ตีๆเข้าไปไม่สนใจอะไรมือก็ถือไว้เล่นครับก็มี Imperm นะมีชีดาบเอาไว้เล่นอยู่ ในช่องเดียวกันนี้น่ากลัวนะครับอาจจะเป็น Imperm ของเขาก็ได้ เคยฝ่ายครับเม็ดหนึ่ง เป็นสแกโคครับสแกโคก็ รีมูฟใช่ไหมสเปรย์ก่อนป่ะสเปรย์การ์ดไปนี้แล้วก็รีมูฟการ์ดคาชาหรือสแกโคจากมือหรือหลุมได้สเปรย์ปุ๊บพลังมันจะสองพันหกนะเราตีเข้าไปเนี่ยเอฟเฟกต์มันจะโดน negate ครับมันจะเหลือสองหกนะตีไปก็จะไม่ชนะ เขาผ่านเลยเข้าเถอะครับจัวใครสักคนมาช่วย เป็นการ์ดจอนะการ์ดจอก็น่าจะพอได้อยู่แหละ ลงไปพี่เลี้ยงครับ อันนี้โดนเป็น แปลกๆนะไอ้นี่ไม่เห็นคนใช้นานมากแล้ว ถ้าเกิดมีมอน คว่ำหน้าอยู่ใช่เปลี่ยนเป็นตั้งโจมตีหงายปุ๊บแล้วก็จะยิง life ตามมอนเอฟเฟกครับตัวละห้าร้อยตัวนี้สามตัวนะน่าจะโดนพันห้านะแปลกๆนะคาชาใส่การ์ดอย่างนี้ แล้วก็พี่เลี้ยงครับลงทับเป็นการ์ดจอ เอ็กซีเลยเป็นแดมซี่เอามากันเล็งนะ แดมซี่ครับกด search ดีซบเลย อันนี้ชอบลืมตัวนะกดถอดอย่างเงี้ยไอ้การ์ดจอมันจะ missing นะจริงๆมันควรจะรอแล้วค่อยไปถอดทีหลังแต่ว่าเคยตัวแหละช่างมัน แล้วก็เป็นแดมซี่ครับ search เป็นโปรโมเตอร์ขึ้นมาครับแล้วก็เฟกโปรโมเตอร์เลยจะสเปรย์นะตรงนี้โดนเป็นเกฟดิกเกอร์ครับแปลกๆนะไอ้นี่ก็ยิง life ครับหรือจะเป็น deck ยิง life ก็ไม่แน่ใจนะยังมีคนเล่น deck แบบนี้อยู่อีกเหรอ ก็โดน negate ครับแล้วก็ยิง สองพัน นะ รีซบเลย แล้วก็ไปเถอะครับ ตีไปก็พลังหดนะอย่างที่บอกว่าเดี๋ยวตาหน้าครับเราค่อยตีแล้วเปิด Imperm ได้ได้เคลียร์ทิ้งเลยพอตัวนี้ตีไปเราก็ยังไม่ชนะอยู่ดีนะ เดี๋ยวเราตาหน้าลงโปรโมเตอร์ได้ครับแล้วตีค่อยเปิด Imperm แล้วก็แบบตีเคลียร์ห้ามาสองน่าจะหมดพอดี ดอฟเฟครับ เอฟเฟกของ ไอเดมซี่ครับถอดนะการเล็ง เซตหนึ่งด้วย เอาเถอะครับโจเลย ตัวเป็นสเปเลอร์ครับก็น่าจะพอได้นะตรงนี้น่าจบเกมได้แล้วเพราะเดี๋ยวเราใช้เป็นโปรโมเตอร์ โปรโมเตอร์ครับสเปรย์ ไอ้นี่นะยิง life โดนยิงสองพันครับแต่ว่ายังไม่แพ้อยู่ดีนะไม่น่ามีความหมายอะไร โปรโมเตอร์ครับสเปรย์สองตัว เป็นอัปเปอร์คัตกับไอ้ใครก็ได้ชาโดว์ตีแรงๆนะเอามาช่วยกันตี เอฟเฟกต์ search เลย search เป็นพี่เลี้ยงนะเอามาถือไว้ก่อนอุ่นใจ แล้วก็ Imperm ครับป้ายทิ้งเลยนะ แล้วก็ battle ครับตี ทีนี้ก็น่าจะหมดนะ ก็ประมาณนี้ครับผมก็เป็น deck คาชาแม่มดที่ใส่ของแปลกๆมานะต้องไปดู list deck ว่าเขาใส่อะไรมาบ้างนะ ก็เดี๋ยวไปดู list deck ฝั่งข้ามนะครับ อันนี้ก็เป็น list deck ของ deck คาชาเมื่อกี้นะครับ ก็เป็นคาชาที่เป็นเซตคาชามั้งแต่ว่ามีพวกยิงไลเยอะมากๆนะ แปลกดีเหมือนกัน ก็ไปดู list deck ครับใบแรกนะเป็นแม็กซี่ครับ แล้วก็เป็น อี บี ด้วยนี่น่าเกลียดมากนะครับสเปรย์ขึ้นฝั่งเราใช่แล้วก็จะห้ามสเปรย์นอกจากตัวลิงก์หรืออะไรเนี่ยแหละ แล้วก็เป็นไลท์ฮาร์ดครับเฟเลียยูนิคอนมีออกด้วย แล้วก็เป็นสแกโคสองครับ เทเลเมนต์หนึ่งแม่มดสองครับ แล้วก็เป็นลาวาโกเลมนะนิบิลุทันเดอร์โบฮาร์ปี้ไซเนตไมนิ่งเอาไว้ search อีกคนนี้แหละมั้ง แล้วก็ไหลวงครับ เวทสเปรย์นะ เวทดัน ฟิลคาชา เชนจี้ครับ อ่า ถ้าเกิดฝถ้าเกิดแบบผู้เล่นจะลงมอนน่ะ normal หรือสเปรย์ต้องจ่ายห้าร้อยมีสองใบนะก็ยิงพันหนึ่งแล้วก็เป็นคาชาเบิร์ดอันนี้เวท search ครับใบเดียว แล้วก็ไอเวทยิงไลท์เมื่อกี้นะ มีกระบอกเวทด้วย แล้วก็เป็นเกมดิกเกอร์ เซตนี้ถ้าเกิดโดนเต็มๆน่าจะแพ้ได้เลยนะ แล้วก็กับดักของคาชาครับ เอ็กต้าก็เป็นคาชาปกตินะ อันนี้ก็แปลกดีเหมือนกัน ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปดูไตสองต่อครับ อันนี้ก็เป็นตาที่สองนะครับ ตอนนี้เริ่มหลังบ้างนะ มือแรกไม่มี hand trap นะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย แต่ว่ามีเป็นการ์ดจอครับ มีเป็นตัวชุบเพื่อนนะ มีโปรโมเตอร์ครับ แล้วก็ search นรกกับไหล้วง ยังดีนะที่ว่าสองใบนี้มันน่าจะพอล่ออุลาระได้ครับ แล้วเดี๋ยวโปรโมเตอร์จะได้เล่นแบบสบายใจเฉิบนะ ตัวนี้ฝั่งข้ามเริ่มก่อนครับ เดี๋ยวเริ่มเลย เซตสี่นะ เดี๋ยวนี้มีแต่คนเล่น control นะ ถ้าเกิดเจอเป็นไอ้น่าจะลำบาก เป็นลาบิลินจะลำบากครับ เพราะเราไม่ได้ set board นะ ตัวที่โจเป็นอิมเปอร์ครับ อิมเปอร์ก็ไม่ได้ช่วยนะ เพราะเขาไม่มีมอน เฮ้ยเดี๋ยวเราไปเรื่อยๆของเรานะ ใช้ไหลวงครับหกใบเหมือนเดิม ไปขี่ม้าครับดูเรนดอลนะ มาเต็มเลยเฟเวลเคาน์เตอร์ สเปเรอร์ แล้วก็โปรโมเตอร์กับอุลละ ตรงนี้ ไอคนนี้ไม่ค่อยเก่งครับ เพราะเดี๋ยวยังไงเฟเวลเคาน์เตอร์มัน search ได้อยู่แล้ว เพราะงั้นเราเอาอุลละมาดีกว่านะ เผื่อเขาเป็นลาบิลินครับ อุลละจะสู้ได้นะ เสร็จปุ๊บไปต่อครับ โปรโมเตอร์นะ เอฟเฟกเลย tribute ตัวเอง สเปรย์สองตัว ไม่โดนขัดเลยนะ แปลกประหลาดมากๆ เซตสี่ไม่มีของทำอะไรพวกนี้เลยเหรอ ตัวนี้ออกเป็นอัปเปอร์คัตกับพี่เลี้ยงครับ เอาสิทธิ์ normal ซ้ำนะ อัปเปอร์คัตครับ search เป็นเฟเวลเคาน์เตอร์ แล้วก็พี่เลี้ยงครับ ลงซ้ำลงเป็นตัวชุบเพื่อนครับ ชุบเพื่อนปุ๊บจะชุบโปรโมเตอร์ได้ แล้วก็ เอ็กซี ครับเป็นเดมซี่เดมซี่ search แล้วก็กดเทคต่อเลย ตรงนี้ไม่มีการ์ดจอนะครับ สบายใจได้นะ ไม่ติด missing resolve เลย ไม่เชิงไม่ติด missing สิ มันไม่มี missing ให้ติดนะ เพราะพวกนี้เป็นของใหม่ แต่เป็นคอร์เคาน์เตอร์ครับ battle เลยนะ ไอ้นี่แหละนะ แปลกมากๆเลย หรือว่าเดี๋ยวนี้เขาฮิตยิงไลท์กันนะ ก็โดนยิงพันห้านะเหมือนเดิม โอ้ มีเป็น Secret Barrel ด้วย ไอคนที่เหมือนจะยิงแบบจริงจังนะ จะยิงตามอะไรนะ ตามการ์ดที่อยู่บนมือ แล้วก็บนสนาม นี่โดนกี่ใบเนี่ยโอ้โห น่าจะเยอะนะ Resolve เลย พันแปดนะ แล้วก็พันห้า ตีต่อเข้าไปเรื่อยๆอ้าวทำไมเขาเจ็บครึ่งนึงด้วยมันเป็นผลมาจากอะไรอะ ทำไมเจ็บครึ่งเดียว ใช่ไหมเมื่อกี้ตีไปเขาเจ็บแค่เท่าไหร่เจ็ดร้อยห้าสิบ ผลจากอะไรแปลกแปลกจัง ไม่แน่ใจอ่ะอ๋อไอ้นี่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 หาย ฝ่าค่าจะ take damage ครึ่งเดียวเฮ้ยตีปุ๊บเขาเปิดไป Dimension Wall ครับเหมือนก็บอกเวทนะตีปุ๊บเราเจ็บเองสองพันสาม เอาเรื่องสุดๆแล้วก็มีไอ้ม้านี่ด้วยนะ Fairy Dragon คืออะไรเนี่ยในช่วง turn ฝั่งข้ามถ้าเกิดมีใคร take damage จาก battle สามารถ special ได้ แล้วก็เลือกไปอันหนึ่งอ๋อจะเลือก gain life เท่ากับ damage ที่ take ไปหรือว่ายิง life ฝั่งข้ามโอ้โดนยิงซ้ำนะยังดีนะที่มอนเราอ่อนนะ deck นี้มอนเราพลังไม่สูงมากครับตีเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาสเปรย์ไอ้ม้าเนี่ยมาใช่ใช่ม้าไหมมังกรสเปรย์ปุ๊บเขาจะยิง life เราเท่ากับพลังครับสองพันสามนะเราจะเหลือร้อยหนึ่งนะยังไม่แพ้ก็ถือว่าพอใช้ได้ครับและการ์ดเขาเหลือน้อยครับเราจะกลับมา control บ้างสเปรย์ยิงนะสองพันสามครับเหลือร้อยเดียว ไปต่อเลย แล้วก็ต้องเสิร์ฟลงครับ เสิร์ฟเป็น พี่เลี้ยงนะเผื่อเขาแบบมีตัวประหลาดประหลาดตีเข้ามาเราได้ใช้แบบลงไปบล็อก damage ได้อะไรอย่างนี้ เซตสามครับ Imperm นะเซตตรงกับการของเขาครับแล้วก็เป็นเฟเวอร์เคาน์เตอร์ไอ deck พวกนี้มันจะ run ด้วยเวทกับดักเป็นหลักนะแล้วต่อให้เขามีพวกตัวที่แบบมีไอ้นี่อีกตัวหนึ่งอ่ะแล้วก็มีคอเคาน์เตอร์ครับในเกตทำร้ายได้นะตาหน้าน่าจะตีเข้าแน่ๆแต่ว่าเดี๋ยวต้องหาทางครับตีให้ life หมดนะ พันเลยดอเฟครับ คิงเดมซี่ถอดไส้ การเล็งนะ อ่ะเขาจบครับไม่มีของเล่นนะตัวนี้ก็น่ากลัวครับใบนี้คืออะไรนะถ้าตีปุ๊บแล้วโดนกระบอกเวทอาจจะลำบากแต่ว่าไม่มีปัญหาเพราะเรามีเป็นเฟรมเวลเคาน์เตอร์ จัวครับ จัวชี้ดาบนะชี้ดาบก็ดูไม่น่าจะช่วยอะไรตรงนี้เราใช้เฟกของ คิงเดมซี่ครับถอดไส้จากเพื่อนมันอะเพื่อนมันก็ได้นะถอดจากตัวเองก็ได้ถอดถึงไส้การเล็งครับและไอ้ตัวนี้ถ้าโดนถอดไส้ครับพลังเพิ่มแปดร้อย โอ้มีแม็กซี่นะ resolve เลยแม็กซี่ก็ช่างเขาครับเพราะเราไม่ลงไปตีเพิ่มนะเต็มที่กับ normal ครับลงพี่เลี้ยงค่ะแล้วก็ลงการ์ดจอไปช่วยกันตี ถอดไส้เลย พลังเพิ่มแปดร้อยครับไปสามพันนะ เม็ดหนึ่ง ลงไปการ์ดจอครับพี่เลี้ยงเก็บไว้นะลงไปตีก็แค่ห้าร้อยครับไม่ช่วยอะไร ตีเลยตัวที่สามพันแล้วใหญ่กว่าแล้วก็ตีครับตีอาไปเรื่อยๆตอนนี้มือเขาหมดแล้วครับจั่วมาก็แค่ใบเดียวนะในขณะที่เรายังมีเฟเวลเคาน์เตอร์ครับในเกตเวทกับดักแล้วก็มีในเกตเฟกมอนและตาหน้าครับเอฟเฟกต์แดมซี่ถอดกันเล็งได้อีกนะคิดว่าน่าจะสบายมั้ง ไม่สองครับเซตเป็นชี้ดาบนะเผื่อพลาดพัง อ่ะเขาผ่านนะไปต่อไม่ได้ละสบายครับทางสะดวกจั่วเลย เอฟเฟกต์แดมซี่ครับถอดไส้เหมือนเดิม แล้วก็เพิ่มพลังสามพันแปดนะใหญ่มากๆตีเลย อ่ะเรียบร้อย ก็ค่อนข้างแปลกประหลาดใจนะที่แบบยังมีคนเล่น deck กับยิง life ในสมัยนี้นะ และนี่ก็ขึ้นมาอยู่ Diamond แล้วด้วยมั้ง ก็ประหลาดดีครับที่เจอ deck ประมาณนี้อยู่นะ ก็เดี๋ยวไปดู deck ฝั่งข้ามนะครับ อันนี้ก็เป็น deck ของ deck ฝั่งข้ามเมื่อกี้ครับ ก็เป็นยิง life แบบเต็มสูบไปนะ โชคดีครับที่มอนเราพลังไม่แค่สองพันสามใช่ไหมล่ะ มันเลยเหลือร้อยหนึ่งนะ ไม่งั้นอาจจะแพ้ไปแล้วก็ได้ ก็เดี๋ยวดู main deck ครับ ใบแรกเป็นแม็กซี่สามใบ และก็ไอตัวมังกรเมื่อกี้นะ มังกรยิง life รอโกเลมด้วย ไหแอบครับ แล้วก็ไหมูหัว deck ไหมูเอ็กต้า ไหล้วง ใส่สี่ใบนะ เพื่อที่แบบจะเพิ่มมือแหละ เพิ่มของพวกนี้ขึ้นมานะ แล้วก็อันนี้ ยิงห้าร้อยตาม monster โอ้อาจจะแรงนะสามใบ แล้วก็ไอใบเซ็นชื่อเมื่อกี้ ก็ที่ยิงใช่ตามมอนตัวละห้าร้อยระเบิดพวง แล้วก็เป็น Secret Barrel ครับยิง อันนี้ก็เหมือนกระบอกเวทนะ ไอทำได้ Secret Blast ยิงสามร้อยตามจำนวนการ์ดฝั่งข้ามควบคุมอยู่ ก็คงยิงสามร้อยนั่นแหละ แล้วก็ระเบิดอันนี้ก็ยิงเหมือนกันละมั้ง เป็นแท็บที่ครับก็เอากับดักมานะ แล้วก็เป็น Grave Digger ครับ อันนี้คืออะไรไม่เคยเห็นเลย ในช่วง damage cal ถ้าเกิด monster battle เราจะไม่เจ็บ damage จาก battle นั้น ถ้าเกิดการเซตนี้ถูกทำลายด้วยฝั่งข้าม และส่งหลุมสามารถชี้กระดับปกติสองใบจากหลุมนอกจากมันเองเอามาเซตได้อ๋อก็เป็นพวกรีของมั้งผมไม่ค่อยเก่งให้หรอก เอ็กต้าก็คิดว่าไม่ได้ใส่มาใช้นะเพราะเป็น deck ยิง life ครับมอนแทบไม่มีเลยนะ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ deck ยิง life นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ